เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่พวกเรานะครับ ในซีรีส์โปรเจกต์
โปรเจกต์เจ๊ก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 
อยู่ในซีรีส์นะครับ
โอ้โห
ตาย
คำรามคำราม
อ๋ออ๋อ
อ๋อเราอยู่ในซีรีส์โปรเจกต์ Jurassic Craft นะครับผมตอนนี้เราขี่รถลายทีเล็กอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าอยู่ในโปรเจกต์อะไรมาวันนี้นะครับผมเราเนี่ย จะมานะผมบอกนะว่าเราเนี่ยจะมา
จะมา
นี่ดูครับนี่ร้านลิฟต์รถพวกเราร้านลิฟต์
อ๋
โอ้
ถอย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 
อ พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
โอ้โอ้โอ้
พี่
ป้องรถเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติด
ทำไมไม่ใช้ไดเกียวอ่ะ
ทำไมไม่ใช้ได้เกียร์ทูทีล่ะ
ทำไมไม่ใช้โตเกียวข้างทีนอ่ะ
โตเกียวข้างทีนโตเกียวข้างทีน
โอ้ยชนชนชนโอ้โห
เอาละครับผมโอ้ยแม่งคนแหวนเลยรถทุกคนแต่ละคนวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยครับจะมานะครับผมทำ
โอ้โอ้
ไดโนเสาร์กันจริงๆแล้ว นะฮะวันนี้เราจะ
ไถหน้า
ต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ไอ้อะไรนะ amber นะ amber ป่ะ
แอมเบอร์แอมเบอร์
ได้ amber มามันคือ
โอ๊ย
ฟอสซิล นะครับผมมีรถจอดเถอะพี่ว่าเราจอดเถอะ
เออผมว่าจอดก่อนดีกว่า
นะก่อนที่รถจะระเบิดก่อนที่รถจะระเบิด้
เข้าไม่ได เข้าไม่ได้
ทำไมอะ ไอ้ป้องลงไปข้างล่างแล้ว
ไหน <laughs> เอา
เอารถจมน้ำป้องรถจมน้ำจะเอาขึ้นมาไม่ได้นะป้อง
เอางานเข้า
ลงลงลงตีลงแล้วตีดีลงแล้วตี
อ้าว ลง ไม่ตีลงแล้วกด shift ลงแล้วกด shift
ชิป
อ่า
shift
เชฟ
เฮ้ยอ่ะป้องพี่ขึ้นมาแล้ว เอาหามันขึ้นมา
อ้าว
กู้น้ำกู้รถในน้ำ
อ่ะแล้วป้องอยู่ในมือป้องเลยปะ
ใช่พี่อยู่ในมือผมแล้ว
โอเคเวลาพี่กดคลิกปั๊บมันจะขึ้นไปอยู่ในมือป้องเอง
อ๋อดีจังเลยไอ้ช่วยด้วย
เป็นการแบบ
อ่าถอยถอย
ไป
ลวง
ปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยป้องไปเถอะครับ
ว้า
เออก็ยังพยายามกระโดดขึ้นมาได้นะ
น้องถามว่าพี่เดียวพี่ป้องเป็นเกย์หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้
อ๋อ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 ติดประตูอ๋อ
ป้อง พี่ว่าป้องลงแล้วป้องเอาขนรถธรรมดาเถอะ อย่าพยายามเลย นะแล้วก็เนี่ยนะบนรถผมจะกดชิปนะครับแล้วมือรถไปอยู่ในมือป้องนี่คือมายากล
นะครับ
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย
อ้าว
มายาก
โอ้โห
เหลือเชื่อ
แล้วมันก็จะตกอีกรอบ
ไอ้ขโมยรถฉันไปทำไม เอารถฉันขึ้นมา
ครับ
เอาแล้วไม่ได้ทำอะไรกันแล้ววันเนี้ย
เอา
มาป้องเราไปจอดเราไปจอดเราไปจอด
ไปเร็ว เอารถไปจอด โอ้จอดกันเรียบร้อยใช่ไหม
เท่เท่บอยแบนด์
แน่นอนดิ อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่นะบ้านเรานะครับ มีแค่ที่เราแล้ว
อ่า
<laughs> โคตรแหวกแนว
โอ้โหก็แขวงแนว เนี่ยเปิดประตูครับผมเปิดประตูไปบึ้บนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งครับผมนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวพี่
โอ้
มันก็หลังเดิมไม่ใช่เหรอพี่
โอ้โห แม่งโอ้โหโคตรกว้างอะพี่
บ้านล่องหนบ้านล่องหน
อ๋ออ๋อโอ้โหไม่เห็นเลย
โอ้
เฮ้ยระวังระวังโดนชนกำแพงระวังโดนชนกำแพง
โอ้ยชนกำแพง โอ้ยชนกำแพงโอ้ยเตะโต๊ะ
โอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนพวกเราเล่แทบตายดูดิดูเฟิร์สดิ
ทุย
โอ
<laughs> วิ่งไปนู่นละ
้
เฟิร์สคือไม่
ตามผม
get มุกพวกกูเลยเหรอ
เกมผมไม่เล่น
<laughs>
เดี๋ยวตัดได้ก่อน
ทำงานทำงานทำงาน
วันนี้ฮะเรา
เร็วเร็ว
อ้าวติด
นะครับผมนะได้ไอ้เจ้า ember เนี่ยมา2อันนะที่เราขุดจาก part ที่แล้ว
เออ
ไ
นะครับนะ
ใช่
ป
ฮะอย่าเอาลืม ember ชิบหาย
อ้าว
ไอผมถือ1อันนะครับผมเอา ember ที่หนึ่งดิ
โอเคพี่
มา นี่เป็น amber นะครับผมเป็นฟอสซิล 100% ที่จะทำให้ไดโนเสาร์ 100% เลย
จริงดิ
นะครับ เราจะเอาไอ้นี่มาใส่เครื่องหน่อยนะนิฟไอ้เฟิร์ส
เครื่อง ตรงกลางพี่ตรงเครื่องกลาง
เครื่องนี้พี่
นะครับนี่ครับผมเครื่องล้างนะผม
เครื่องไหนก็ได้
อ่าคล้ายๆเคส
แล้วมันก็จะล้าง ทำการล้าง
CP เลยไอ้
แล้วเราก็รอ
PC CP ไปอีก
โอเคพี่เสร็จแล้ว
CP นี่หิวเลย
โอ
เคส้ นี่ไงเป็นของผมมีคอยาวแน่นอนครับผม้
โอ
รู้สึกเหมือ
ที่เป็นตัวคอยาว
นมีอะไรแบบยืนพี่โบ๊ทจะยืนบังทำไม
เฮ้ย
บางบาง
ไดโนเสาร์คนละสายพันธุ์ด้วยครับผม
พี่โบ๊ทหยิบออกมาเลย
เหมือนจะเป็น
หยิบฮะ
ม
เฮ้ยของผมเป็
ออก
ี
น
มาเลยพี่โบ๊ทหยิบออกมาเลย
หยิบออกมาได้เลยเหรอ
โอเค
ใช่ใช่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ของมาดูของแต่ละคนได้อะไรบ้างให้แบ่งกันดูแบ่งกันดู
ผมได้แมมมอสแมมมอสแมมมอส
ที่ได้ไอเนี่ยนี่ดูโซลัส
กดคลิกซ้ายใช่ปะ
อันนี้ของผม
ไปดูทุกคนไปดูเฮ้ย
โอ้
ไม่
ดูข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอยู่นี่ผมให้ไปแล้ว
ให้ป้องดูด้วยป้องดูด้วยให้ป้องดูด้วย
เท
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
่นี่ป้องป้องป้อง
แบ่งกันดูแบ่ง
อุ้ย
นี่
กันดู
อ่า
เหมือนดิวโดเลย
สองอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาเหรอ
มานี่เดี๋ยวมึงจะโดนปีโป้เอามานี่
<laughs>
เอาแมมมอสผมมา
5บาทด้วยเป็นไงครับผม
พี่
สุดยอดครับผมสุดยอดกล้วยทอด2ถุงนะฮะคืนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำไหนต่อ
ไม่ทำถังน้ำพี่ถังน้ำ
ปาเราไปทำถังน้ำกัน
อ่า
เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้
โดดตามไป
go
โอเค
ตามไปครับ
นี่ไงนี่ไงผมสั่งผมเขาแล้วผมเขาแล้ว
ถังน้ำโอเค
อ๋อครับเผื่อไว้แล้ว
นอนก่อนไหมนอนครับผม
นอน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 
นอนครับ
ป้องอย่าลืมทำป้ายชื่อแล้ว
อ่ะ
นี่
เขียนด้วยนะ
ขโมย
เอ้ยเหล็กหายไปไหนหมดแล้วอะ
ชิปละลืมป้ายชื่อ
เหล็กอยู่พี่เหล็กอยู่พี่ เหล็กอยู่พี่
โอเคพี่
นอนของนัดไปก่อน
ผมสร้างมันแค่สองถังเอง
อยากจะบอกนะครับว่าวันนี้นัดนะครับไม่ว่างที่จะมาเล่นกับพวกเรานะครับตอนนี้นัดติดสอบ คนอีกแล้ว
อือหือ
เรานี่ยังนอนคุยอยู่เลย
อรุณสวัสดิ์
ถังน้ำต้องการทั้งหมดสามถังครับ
3 ทาง
ผมขาดอีกถังเดียวพี่ถังเดียวถังเดียวถังเดียว
โอเคพี่ขาด2ครับพี่ต้องใช้3ถังเลย
ไม่เดี๋ยวผมถังน้ำใหม่ได้
อืม
ป้องอยู่เฉยป้องอย่าป้องกันนี้เลยทำกง
ไป
ป้องกันนี้แบบ
อ๋อ
ไปตัดไม้ดีกว่าเดี๋ยวไงต้องเอาไม้มาทำกงกัน
เออ
ได้พี่
เรามี
เนฟ
ไม่ไม่
หน้าที่แค่นี้จริง
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้มีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือว่าต้องไปทำไปเอาเนื้
ทำรอทำกง
อดิบเนื้อดิบเนื้อดิบ
ๆอ่า
ไปหาเนื้อดิบ กับไม้
อันนี้ดาบไม่เอาเหรอ
ไปเอามาเดี๋ยวไปหาเนื้อเอง
เอออย่าตัดไม้เอง
เอาดาบไป
นี่
เดี๋ยวนะโอ้ดาบโยนมาสักก้นบึ้งมหาสมุทรเลย
<laughs> โยนลงน้ำเลยใช่ไหม
ไปครับผม
ต้องจะไปล่าสัตว์ละ
ใส่น้ำก่อน
นี่เรียบร้อยว้าวรอครบ 100%เนี่ยเป็นตัวแล้วผมเป็นตัวแล้วนี่10% แล้ว10%แล้ว
ได้แล้วเหรอพี่ ดูง่าย
เฮ้ยอยากกับมิวทูอ่ะมิวทูมิวทูเจอได้เจอหน้าเคียงคู่ในใจในใจ
อ๋อใส่ผิด พี่ ผมใส่ผิดป่าวะ
ไหนถูกแล้วถูกแล้ว
ใส่น้ำไปสามถัง อ๋อต้องรอนี่หว่าใช่ป่ะ
แล้วก็เอาเนื้อใส่
เนื้อดิบใส่
ข้างๆใส่ไปพี่แบ่งให้
เรียบร้อย ก็ว่ามันไม่เดินวะลืม
เฮ้ยมันดิกดูดิกดูดิกด้วยอ่ะดุกดิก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 เฟิร์สกับป้องอ่ะเข้ามาดูกันเร็ว
อ่ะ
ครับพี่
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟก่อนที่จะเข้าดูอ่ะขอเข้าเซิร์ฟแป๊บ
ผมอยู่นี่พี่ผมอยู่นี่
เดี๋ยวรอได้แล้วครับผม
ผมวิ่งกลับกัน เอาดูไม่ทัน
เย้
ได้นี่มา
เยโด
นี่ใช่ไข่เหรอ
ไหนพี่ไหน
นี่ไข่พี่เนี่ยไข่
ไหนไข่
ขึ้นขึ้นขึ้น
Laddie daddy raddy daddy
ข้าง ขาพี่ข้างขา
มาแล้ว
going down down
โอเคเอาของออกสีม่วงก่อนครับผมนี่นิบดูนิบดูนิบดูนิบนิบดูนี่
ทีนี้พี่โบ๊ทเลย
ไหนพี่
อย่ากดคลิกนะเว้ยเอาให้กดดูก่อน
อย่าคลิกระวังนะอย่าคลิกวางนะ
ได้มาแล้ว
ทำไมมันเขียวๆอย่างเงี้ยพี่
เห็นไหม
เซิร์ฟมันวับวับ
มันเป็นตัวกินพืชไง
สายเขียวไง
อ๋อใส่เขียวใส่เขียว
เป็นงานสุดยอดกล้วยทอด 3 ถุงมา
อ๋อ
โอ้สี่ถุงเลยพี่ผมให้สี่ถุงเลย
อ๋อ ผมไม่กินนะเดี๋ยวลดความอ้วนอยู่
ป้องดูป้องเนี่ยสุดยอดกล้วยทอดถุงเดียวพอป้องอ่ะ
ไหนดูเซ
ได้ถุงเดียว
ขอดูแป๊บ
พี่ผมได้เป็นอันนี้มา
ไหนได้อะไรมาเข็มฉีดยา
ผมได้เป็นเข็มฉีดยาใช่
ออกวัคซีน
ใช่วัคซีนของแมมมอส
อ๋อ
โอเค
ใช่
ถ้าผมโยนลงปังถ้าผมโยนลงไปมันจะเป็นอะไรไหม
อย่ากดอ๋อ
เอามา เอาคืนมาอย่างน้อยเราได้ไข่มาแล้วเนี่ยเราจะเอาไข่เนี่ย
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
โอเค
มาฟัก
เราจะเอาไข่เนี่ยผมเราจะทำกรงก่อนเลย
เออทำ
ปา ตัดไม้เลยไม่ต้องไปล่าสัตว์แล้ว
ผมตัดมา50 อันแล้วพี่
ได้พี่จัดไป
ไม้แถว
เนฟ
ฮ่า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 
ป้องมีอะไรขอหน่อย
เอาแล้วผมสองคนนี้เป็นเกมหมดแล้วครับผมมีการขอกันด้วยครับผม
อะไรนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ป้องไม่ต้องปิดบังบอกน้องไปเลย
อยากเอาขวานมาจามพี่โบ๊ทจังเลย
อะไรอ่ะไ
นี่ไงเอาว่าอะไรเนี่ยให้
เออยื่นมายื่นมา
อ่าน่ะ
ม่สบายอ่ะป้องหรืออยากจามอ่ะป้อง
โอ้ไม่เป็นไรพี่ผมใช้วิกทาเรียบร้อยแล้ว
วิกอะไรนี่วิกที่ผมปะ
โอเคเราจะปล่อยให้พี่โบ๊ทเล่นไปคนเดียวเราจะตัดไม้ต่อ
ไม่คือเหมือน
ครับล้วงไงนะ
ร่วมใจกันอยู่เงียบๆ
เฟิร์ส ครับล้วงไงนะ
ฮะ ครับรู้ก็คือว่าต้องเอา
นะครับน้องๆหลายคนอาจจะรอดูโปเกมอนโกมันอาจจะหมดเทแล้วนะผมอย่าพวกผมจะรีบอย่าผมเนี่ยจะรีบตัด
ครับรั้วนะครับขั้นแรกเราต้องพูดให้เพอๆ
สติ๊ก
ครับ
อ๋อ
วางหกอัน
รั้ว
ทำไมอ่ะ
เข้าใจไหมพี่
ครับรั้วไงพี่
ไหนไหนไหน
ทำไมถึงต้องพูดพออ่ะ
สติ๊กวางหกอันพี่ หกอันแถวสองสอง
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะเป็นไอ้รั้วนะ
สองแถวล่าง
อ๋อ
ต้องพูดเร็วๆนะ
เออ
ทำสติ๊กก่อนพี่ทำสติ๊กก่อนทำ
มันจะเป็นรั้วนะครับผม
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
เฮ้ย
โอเคพี่
มันจะเป็นรั้ว
พอได้แล้ว
เล่นเองเล่นเองตบเอง
มันจะเป็นรู้ว่า
นะฮะอย่าโปเกมอนโกรอดูนะครับผมเราอุตส่าห์ไปถ่ายถึง ตลาดรถไฟนะครับเดินโคตรเหนื่อยเดินกันประมาณชั่วโมง
ใช่ ใช่บอ
3-4 ชั่วโมง
กเลยจุดแนะนำตัวพี่โคตรพีค
<laughs>
เดี๋ยวรอดูครับผมนะฮะเดี๋ยวรอว่างๆเดี๋ยวตัดให้ครับผมนะฮะ
เดี๋ยวตัดให้
โอเค
อย่าตัดให้
ตัดกันตายอ่ะบอกเลย
อัดจนเมมเต็มอ่ะ
เออ
ไอ้ไม่เต็มแบตหมด
เมม เมมเต็มเมมเต็มเลย
แต่วันนั้นพี่เอาเมมมา2ก้อนแต่พี่ลืม
อ้าว
อ้าว
เออ
เฮ้ยพวกเราเอาไงดี
เหนื่อยเลย
เฮ้ยแต่ก็ดีแล้วที่เมมเต็มเหมือนโชคชะตาเตือนว่าฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตก
คนจะหยุดเนี่ย
นะ
ใช
แหละ
เฮ้ย่พี่ว่าป้องอาทิตย์ป้องไปต่างจังหวัดวันไหนหากลับบ้านอ่ะ
ไป วันเสาร์ครับผม
เสาร์นี้ใช่ป่ะเสาร์นี้ก็วันที่เสาร์นี้ก็วันที่10วันที่17
yes อ่าฮะ
นะครับก็เดี๋ยวพี่ว่าเราต้องนัดกินหมูกระทะกันแล้ว หิว
อ่
อ่า
อีกแล้วเหรอ
าอีกแล้ว
นั
รู้แล้ว
ดวันผมไปเนี่ยนะ
พี่กินไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะ
<laughs> โอ้พี่รอบที่แล้วพี่ก็กินไม่คุ้มอยู่แล้ว
เออ โอ้โห พี่รู้ปะพวกผมพักยกแล้วไอ้นิฟกินต่อ
<laughs> ก็กินเยอะอะทำไงได้
ต้องกินให้คุ้มต้องกินให้คุ้ม
เออต้องเน้นให้คุ้ม
ใจเป็นหมื่นล้านค
แต่ไม่ได้จำสักคำพยายามแล้ว เสร็จแล้วแต่ขับรถดีกว่า
เนี่ยพี่ได้ตั้ง64 อันมาสองชุด
ำโอเค ผมได้ มาพอสมควรเลยพี่เราต้องเอาไปทำไงต่อ
พี่ได้มา40 อันอะ
ผมได้มา 55พี่55
ทำสติ๊ก
นี่
โอเค
ปลูกต้นไม้ใหม่ก่อน
ทำสติ๊กแล้วไดโนเสาร์ตัวนี้มันเป็นตัวที่ใหญ่มากเว้ยเราจะสร้างรั้วไหมหรือว่าปล่อยให้มันเดินไปเดินมาดีวะ
ผมว่า
ปล่อยให้มันเดินไปเดินมาดีกว่าพี่
สร้างรั้วดีกว่าพี่กันไว้ดีกว่าแก้
ไม่ตัวนี้เป็นตัวกินพืชนะเว้ยมันไม่ค่อย
ตัวนี้มันเป็นตัวกินพืชใช่ใช่
มันไม่ค่อยมี
เฮ้ย ว่างๆถ้ามันนึกขึ้นอยากกินคนขึ้นมาทำไง
<laughs> ต้องมาเปลี่ยนอารมณ์ขึ้นมา
โอ้มีนึกคึกด้วย
ถ้ามันมีอารมณ์ขึ้นมาพี่
ถ้ามันมีอารมณ์ขึ้นมาพี่ว่าปล่อยมันเถอะให้อิสระไง
มาเราคราฟสติ๊กใช่ไหมพี่
เอ้ยจะทำกรงไว้จับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวไอ้ฉีดยาอะไรแมมมอสก็เป็นตัวกินพืชอยู่ดีอ่ะเรามาระวังเลยครับผมมา
ได้
เราจะวางไว้หน้าบ้านนะใครถ้าใครขี่รถมาแบบ มาทำคว่ำนะผมนี่โกรธเลยครับผมไข่ป้องฟักไข่ดินางฟักไข่
ทำไมต้อง
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ให้ผมนั่ง
นั่ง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 
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เป็นหมื่นล้านคำ
ล้อมไข่ไว้
เลย
ไอ้เข็มฉีดยามันฉีดแบบแมมมอสเว้ย
ผมทำสติ๊กพี่อยู่พี่แป๊บหนึ่งใจเย็นๆผมได้ไม้ไอติมวอลมาละอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาดีกัน รอ เนี่ยรอเดียว
คือไข่ไงเอ้า
เนี่ยเอาเอ้ยมันต้องรออ่ะรอหลายชั่วโมงอยู่มันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าอีกกี่นาทีมันจะฟักอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นเราเอาวางไว้ตรงไหนดีพี่
นานอยู่นะ
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่เอานี้ไป stick
สติ๊กโอ้โหโอ้โหเป็นกอง
โป๊ะนะแต่รอบนี้พี่ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ขึ้นเลขให้เราดูให้เราเห็น
พี่ว่าไข่ยัง
พี่โบ๊ทไม่สนใจ
ว่าลืม
stick กูเลยเว้ย
แป๊บนึงใจเย็นๆเดี๋ยวเราต้อง
<laughs> กำลังทำไข่อยู่
โอ้พี่ เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วเนี่ยเย็นเย็นอะไร
<laughs>
แป๊บนึง
นิฟเก็บไปดีนิฟเดี๋ยวหายนะ
ได้ได้ได้เก็บไว้ให้ก่อน
ไข่มันต้องการความอบอุ่นนะครับผมมันเลยต้องใช้
ใช่
นานมากเลยครับแบบกว่ามันจะฟักเนี่ย
เออ แม่งเหมือนล้อมผีอ่ะ
โอเคแล้วท่านต่อแล้วปล่อยไว้ครับผม
จังหวะนี้ก็หาฟอสซิลเพิ่ม
บูชาบูชาอูบาอูบา
ครับผมปั๊บเลย อูบะอูบะอูลากากา
อุบาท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 
อูกา โอ้ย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 แรงแรงอันนี้
เรา
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
แรง
จะทิ้งเนื้อนะผมทิ้งเนื้อไว้ให้เขานะเผื่อเขาอยากจะกินโอเค
พี่มันกินพืชไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> ว่ามันนึกคึกเกิดมาแค่
นี่ผมให้แอปเปิลเองเอาแอปเปิล
นึกคึกนึกคึก
ไม่แบบ
ไปกิน
มันนึกคึกไงเกิดมาปุ๊บเห็นแบบเห็นอะไรกินอันแรกมันจะเป็นตัวกินไอ้
<laughs>
อุ้ยสเต็กแหละ
มันพลิกเฮ้ยพลิกประวัติศาสตร์เลยนะเว้ยกินพืชมากินเนื้อเนี่ย
จริงนี่
เออ
เดี๋ยวนะ พริกของประวัติศาสตร์กินเนื้อด้วยเหรอ
<laughs> ภาษา
พลิกประวัติศาสตร์ไงมันแบบกินพืชอยู่ไปกินเนื้อพลิกประวัติศาสตร์เลยนะเว้ย
พริกมันเป็นพืช
นะพี่
เลิกเล่นเถอะปะ
ชนิดหนึ่งที่กินเนื้อ
เออ เหนื่อยเลย
เหนื่อยกับป้องเนี่ย
โอเค
พลิก
มันยังไม่
อ๋อพริกหมูโอเค
พริกแกงพะแนงหมูอ่ะ
พริกแกงพะแนงหมูใช่อร่อยมากเลยพี่
<laughs> พะแนงหมูอีกแล้ว
อ่าฮะเรื่อง
โอ้นี่จะไปบอกนึกว่าพะแนงหมูเนี่ย
ซิลให้เจอฟอสซิลให้ได้เพราะว่าไดโนเสาร์เนี่ยตอนฟักไข่มาเนี่ยใครเห็นใครเป็นคนแรกคือคนนั้นนะ
นี่ อ้าว เท่เลย
โอ้ยเอาปลดปล่อยป้องออกจากรูนี้ที
มีที่ขุดปะวะ
รู้ไหน
เอ๊ะ
นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามนะครับยัน part นี้เลยนะครับ
เอ้ยจะปักทำไมเล่าบ้าเอ้ย
เราขอสัญญานะครับว่าเราเนี่ยพวกเรา4คนเนี่ยจะพยายามนะครับให้มัน จบซีรีส์นะครับผมบอกแล้วว่าโบทำหลายซีรีส์มันจะจบหรือไม่ครับพี่มันจะจบหรือไม่
โอ้โอ้ แห
นะครับ
ง
ทุกคนบอกซีจะจบหรือไม่จบ
จบ
ไม่น่า
จบแน่นอนครับ
สิพี่
จบพี่
ผมพอรอบนี้ผมบอกแล้วว่า
จบชีวิตแน่นอน
ผมเป็นคน
บอกเลยป้องเป็นพระเอกครับ
อ้าว
นะผมเป็นคนเปิดเซิร์ฟเองนะครับผมตอนนี้ผมเป็นคนคุมเรื่องเซิร์ฟอะไรไม่เราเนี่ยมั่นใจในการที่จะเล่นซีรีส์จบแน่นอนนะแล้วก็ไปดวงจันทร์นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หินพวกนี้คืออะไรเหรอครับพี่โบ๊ท
อันนี้คือ redstone
พี่บอส
เก็บเก็บเก็บ
ต้องเก็บไหม
เก็บไว้ใช้
เก็บให้หมดอะ
ก
เออ็
นะครับยังไงก็จบครับแล้วซีรีส์ดวงจันทร์ครับน้องๆว่าอยากเห็นดวงจันทร์มากพี่นะครับไม่ต้องกลัวนะผม
ครับผมเปิดตาม Google ได้เลยครับไม่ต้องกลัว
เจอได้ง่าย
เพราะจะบอกว่าตอนที่เราเล่นกับพี่เป้เนี่ยคนเราน้อยนะครับผมมันมีแค่2คนทำให้เราคราฟของอะไรยากขึ้นตอนนี้ครับเราเล่นไปดวงจันทร์แล้วเนี่ยนะครับถึง4คนนะครับก็ทำให้แบบเราเนี่ยทำของอะไรเนี่ยง่ายขึ้นแต่การที่ไปดวงจันทร์ก็ยากขึ้นเช่นกันเพราะมันต้องหาจรวด4อันเลย
ใช่ พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทได้เอาไฟมาบ้างไหม
นะครับ เอามา มันเรียกว่าทอสบ้อง
ผมเรียกแบบบ้านนอกครับพี่ตามภาษาคนหล่อ
ๆ เฮ้อ เหนื่อยเลย
เดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนจะไม่ได้ทอสกลับมาเลยสักอ่านข่าวอยู่นี่
ขอเชิญนะคือ
ไม่อยากไม่ดูช่องสามอ่ะดูแก๊งการ์ตูน
ช่องสองช่องสองพี่ช่อง
โอ้
ดูแกงการ์ตูน
ดูแก๊งการ์ตูน
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ไม่จบไม่จบ
Power Rack
พี่ตูนก็มา
Power Fun เด็กโทสเปกพี่
บิ๊กแอดก็มา
บอกว่าเล็กโทสเปก
โปเตโต้ก็มา
เล็กกินเป็ดก็มา
ว้าว
นะครับผมนะฮะพยายามนะครับผมนะสิงโตก็มานะครับผม นะฮะ
อ่าเล่นเนี่ย
นะครับผมเมาคีก็มานะครับผม
เอาอะไรต่อพี่ฟอง
เห็นยาเงินเห็นยา
เห็นบอกว่าเห็นนะเห็นคุณยายไหมครับ
เห็นหญ้าเห็นหญ้า
โอ้ โอ้
โอ้ my goodness โอ้
โอ้
โอ้โอ้กระจก5 บาท
ขุดลงมาถึงล่างสุดเลย
โอ้
โอ้
นี่มาขุดทองเหลือแล้วนี่ทองเราเยอะมาก
เอ เอ้ยรู้สึกเหมือนจะขุดลงไปข้างล่างไม่ได้แล้ว
ใช่ bedrock
ทาง
คือ เพราะว่ารั
พี่โบ๊ท
กเพราะว่า
รู้สึก
พี่โบ๊ท
ฝัน
สัมผัสได้ว่าถ้าตกลงไปตาย
ฉันเลยก็
พี่โบ๊ท
แน่นอนขึ้นดีกว่า
รักไม่เปลี่ยนมัวแล้วฮะ
พี่โบ๊ท รู้สึกอาการนั้นมันหายไปไหมพี่
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่เราหลุดกันอะ
หายก็ดีแล้วอย่าไปเรียกมันกลับมาเดี๋ยวมันก็มาอีกรอบนึง
เดี๋ยวสักพักก็หลุดนะ <laughs> เรียกปุ๊บมา
หลุดแล้วจะเล่นไม่ได้นะเว้ย
หลุดแล้วก็จะมีปัญหานี้ครับผม
รู้สึกว่ามันเดินไปไกลบ้านเรามันจะหลุด
ใช่เหรอพี่
เอ้ย เจออะไรวะ
เจออะไรบ้าง
เจอลาพิษลาสุไลอ่ะพี่
ลาปีดลาปีด
ลาปิส ลาซูล่าเอ๊ะใช่ป่าวะ
ไม่ของผมมันเป็นภาษาไทยไงพี่มันเขียนอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ๋อ
จ้ะ
เอาง่ายๆครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนั่นเองเลยต้องใช้ภาษาไทย
ไม่ลงทิ้งไว้
ใช่พี่ก็ลงทิ้งไว้ด่าทีนี่กระทบหมด
อ๋อ
โดนกันเกือบทุกคน
<laughs> ผมไม่หนักภาษาไทยไง
เพราะมันไทยหมดโอ้ยพ่อคนเก่งอังกฤษ
<laughs>
อุ้ยได้แร่ทองคำมาแหละ
ไอ้บ้าเออ จริงเหรอ
จริงเซ่
จริงเหรอ
โอ้พี่ได้มาเต็มเลยพี่
เอาไม่เล่นต่ออ่ะ
เขาให้เล่นต่อนี่ดันจริงจัง
ผมหยุดเล่นแค่นี้แหละพอ
ดันจริงจังใช่
จะเล่นแล้วจริงเหรอจริงสิ ไม่มั่วนะไม่มั่วสิ
เฮ้ยพี่โบก็เป็นไรวะ ช่วยเคาะเขาที
มาแล้ว ฟอสซิลนะเปอร์เซ็นต์การหาฟอสซิลยากมากจริงๆเราไปล่าไดโนเสาร์ก็ได้นะครับผมแต่พวกผมยังไม่อยากไปนะครับผมรถมัน เบาบางนะครับเราสัญญาคนดูว่าอะไร part นี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมาหาเพชรครับผม
นะฮะ หาแล้วหาเพชร
ฮะ
<laughs>
เฮ้ยเจอเลส
เราสัญญาว่าเราจะมาทำฟอสซิลเราก็ต้อง
ป้องป้องป้อง
ครับผม
ขุดขึ้นมาหน่อยขุดขึ้นมาขึ้นมาอย่างเงี้ย
ขุดขึ้นมาน้อยน้อยนิดหน่อยน้อยน้อย
มีเลส
ชิปละ
นี่น้อยนี่น้อยน้อยก็น้อยก็ลอยแล้วก็ป้อยแล้วก็ป้อยแล้วก็โป้ง
ยัง
มีโป้งแล้วก็ป้ายด้วย
<laughs> กระป้อยกระป้อย
โอเคผม
รู้สึก
ขึ้นข้างบนดีกว่า
pickaxe พังแล้ว
บิ๊กแอนจะไม่พังจะหูแค่ต้องไปต้องแช่งนักร้องครับป้อง
มันบิ๊กแอด
แอด
pickaxe
พี่
<laughs>
pickaxe
มาดูไข่เฮ้ยไข่เราไข่หาย
เอ้า
ทุกคนรีบขึ้นมานอนเร็วไดโนเสาร์หายได้เลย จมน้ำตายยังนี่
ไปละไปละรีบ
พี่ลอง มองเข้าไปที่ข้างขาพี่ก่อน
เฮ้ยมันหายจริงๆมันหายจริง
มันอาจจะอยู่ใน
พวกเรา
อ้าว
นอนเร็ว
แป๊บนึงพี่ยังติดอยู่ข้างล่างอยู่เลย
เอาตรงๆนะพี่
ได้เศร้าให้
โอเค
โดดลงลาวาเลย
โดดขึ้นมาแทนแล้วเนี่ย
มา อัปเดตกันหน่อยว่าค่ายของอะไรมาบ้างผมได้หินแดงได้ไม่
พี่ของหาย
ที่ได้ทอง
ได้หินหยาบได้พิษสุไลมา12อันได้แร่ทองมา7อัน
ที่จะได้ทองมา16 อันได้เหล็กมา 9อัน
วิ่งมาแล้ว
โอเคเก็บ
นั่นเหล็กมา 25 อัน
อันนี้ได้นะ
ฟังของผมไหม
มารีบนอนเถอะรีบนอนเถอะไป
ไม่
มาละ
จะฟังของผมไหม
ไปนอน
ไม่ฟังนอน
นอนก่อน
หาไดโนเสาร์
เดี๋ยวให้ฟัง เอาป้อง
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โดน
อ๋อนอน กะว่าจะกล่อมให้ทุกคนหลับก่อนแล้วค่อยนอนไงโอเป็นแบบ
เร็ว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 หาไดโนเสาร์
เอาไม่มีใครสนใจเลย ไปครับหาไดโนเสาร์ เฮ้ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์หาย
มันหายไป มันหายไปได้อย่างไร
ไดโนเสาร์หาย
เป็นไงพี่บอกแล้วให้กั้นให้กั้นไม่เชื่อ
อ้าว
เออพวกแกไม่ยอมฟังที่
ได้ ข่าวว่าพี่บอกว่า
โบ๊ทบอกเลย
พี่ผมเจอ
เจออะไร
เจอ
แกะพี่
โอ้โห
หมูอยู่นู้น
มันเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะแต่มันทำไมเราไม่เห็นหรือว่ามันฟักไข่ ฟักไข่แบบเฟกวะ
ตัวเล็กพี่ยังเป็นตัวเล็กอยู่ยังเป็น
อ๋อเอ้าหายากไอ้ทีเนี้ยตัวเล็ก
หายากมาก
ทำไงดี
เออแต่มันก็ไม่เล็กมากนะมันเล็กพอประมาณ
พี่ ผมว่า อุ้ยเจอวัว
โอ้โหฆ่าวัวเลยฆ่าวัวเลย
เฮ้ย
ไม่ฆ่าพี่ป้องดีกว่าตอนนี้
อย่าบอกนะว่า
จมน้ำตายได้เลย
มันอยู่
มันจมน้ำเหรอวะ
ใช่
จริงดิ
ดำอยู่ในน้ำมัน
ไหนวะ
ไหนอะ
เอ้าก็ถามไปไหน
กำลังดูอยู่
มันอาจจะอยู่ในน้ำเฉย เฮ้ยนั่นตัวอะไรอะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวอะไรนะ
ทำไงดี
อะไรขยับเฮ้ยพี่เจอละ
อะไร
นี่ไง
ว่าละ
อยู่ไหนเจอตรงไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่ไงพี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตรงไหนอะ
พี่เดินมาหน้าบ้านแล้วพี่ก็เลี้ยวซ้าย
อยู่ อ้าวมันวิ่งไปไหนละ
ตรงที่รถจมน้ำอ่ะตรงที่รถจมน้ำอ่ะ
เฮ้ยเจอละอ้าวงงก็ว่าเห็น
โอ้ ใช่ปะนิฟ
ใช่พี่อันนี้ใช่จริงอันนี้ใช่จริงผมไม่ได้ล้อเล่น
ใช่ใช่ใช่เนี่ยผม
เฮ้ยทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นได้อะ
หนีเที่ยวไอ้ป้อง
มันมาอยู่ฝั่งเนี้ย <laughs> หนีเที่ยว อุ้ยมีเสียงด้วยน่ารัก
เนี่ยแหละ
มันไม่ใช่เผามันไม่ใช่คอ
อ่ะ
โอ้มันคือมัน
ยาวพี่
เนี่ยกินพืชแล้วมันก็กินพืช
เฮ้ย
เฮ้ยกินพืชเหรอ
ทางงานหาพืชหาพืชหาพืช
เฮ้ยเนื้อดิบเนื้อดิบเอาไปแดก
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน กันกงด่วน
มันหนีอ่ะมันหนี
เดี๋ยวพี่ มันงองแงไว้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปเอากรงก่อน
เอาตัวอะไรโซนนี้ของกินพืชโอ้ยร้องด้วย
โอ้ยมันคำรามอ่ะพี่
โอ้โอ้โอ้
กันไว้กันไว้กันไว้เร็ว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 สร้างใหญ่ๆก็ได้ดิเอาสร้างเล็กๆก่อนสร้างเล็กก่อนเดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด
เอา
เล็กๆไว้ก่อนพี่เดี๋ยวมันหนี
เอาแค่นั้นก่อนก็ได้พี่ตัดเลยตัดตรงผมเนี่ยเออ
เอ้า
เออนี่ตัด <laughs> ไม่ให้ใครออกเลย ป้องจะขุดออกไหมเนี่ยเอาบล็อกเอาบล็อกวางไว้
เฮ้ยถือว่าสำเร็จครับผม เป็น dinosaur ตัวแรกที่เราเจอนะครับผม
น่ารัก
นี่โคตรเท่อ้าวล่วง
แล้วผมจะออกไงอ่ะ
ก็วางบล็อกไอ้นี่ไว้ดิเนี่ยแล้วก็กระโดดออก แล้วค่อยทุบบล็อกออก
dinosaur มันก็จะเลียนแบบพฤติกรรมเรามันก็กระโดดตาม
ติดอีกด้วย
ใช่เหรอ <laughs> มันจะฉลาดไปละ
เฮ้ยนี่คุณกระโดดก่อนดิ
แต่เราต้องทำกรงสูงนะ
เอาเหรอ วางดิ
ไอ้นะ
อ่ะวางเออเออเออ
มันตัวใหญ่เยอะแล้ว
นั่นไงเชื่อกูยัง เชื่อกูยัง
มันสปิน
ตายก็ไปแล้วทำไมต่อชิดขนาดนั้นเนี่ย
โอ้มันไม่ลงละ
เอาหมุน ไม่สปินไร้ลาวเฉย
เห็นไหมบอกแล้วมันจำพฤติกรรมคน
<laughs> กูไม่น่าสอนมันเลย
<laughs> มันเป็นตัวเล็กๆมันสอนง่ายไง
เนี่ยปิดด้านบนเลยปิดด้านบนขังอีกชั้นหนึ่งเลยนี่อย่างนี้เลยปิดอย่างนี้เลย
นี่ปิด
พี่กลัวแบบมันโตมาแล้วมันจะตายเว้ย เพราะแล้ว
ไม่ตายพี่
ติดกำแพง
ไม่ผมว่าเอาจริงๆเราไม่ควรทำอย่างนี้นะน่าจะขุดลง
อ๋อ
ไม่
เลย
พี่ว่าเราขุดอย่างนี้ก่อนแล้วเราค่อยขุดทีหลังดินอ่ะเราทำกันก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำ
อ๋อ โอเค
เอ้ยแล้วเราไม่ทำประตูเหรอ
ทำป้องไปทำประตูมา
ก็ไหนๆก็คิดออกแล้วทำไป
ทำไงวะ
ทำประตูก็คือเอาสติ๊กวางสี่อันด้านข้างเดี๋ยวผมทำเองก็ได้ <laughs> ไม่พูดอย่างนี้ตั้งนานแล้วเนาะ
อ๋อจะกระโดดจะกระโดด
พี่ว่ามันหิวแน่เลยว่ะ
ลืมไปว่า
เออมันล็อก
หิวมันบอกหิว
ต้องให้ ต้องให้สเต็กกินแล้วต้องให้สเต็ก
ให้ข้าวกิน ให้ข้าวกินแล้วให้ข้าวกินแล้ว
ต้องให้สเต็ก
สเต็กให้สเต็กกิน
เป็น dinosaur ตัวแรกผมที่เราเจอครับผม
โคตรหรู
dinosaur พืชเราต้องให้สเต็กกิน
หรูนะ มันคำรามคำราม
เอ้า
อาจจะเป็นสิงโตก็ได้
แม่งคำรามโคตรน่า
เอ้า
<laughs>
พี่บอสพี่บอส
โอ้โห
ฮะ
อ่ะ
ปึ๊บ ว้าวประตู
ดู
อะไรพี่
อ้าวชิบหายครับบันไดลิงมา
เดี๋ยวพี่ วางตรงนี้เห็นไหม มันลอยนะ
เนี่ย
กลัวมันจะโดดออกได้ดิพอตอนโตอ่ะ
แม่งนี่ พอตอนให้มันเดินออกไปเลยให้มันเดินปล่อยเป็นอิสระเลย
อ๋อ
อันนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันหาย
เป็นตัวแรกไงให้เราแบบเห็นหน่อย
เดี๋ยวหาย
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาเหล็ก50ก้อนไปเผาก่อน
ไอ้ค่ะ
นี่ไงเหล็ก
อะไรบ้าง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วก็มีทองอีก12ก้อนแล้วก็มีเพชรอีก
เอ้า นี่ขโมยเลเวล
เม็ดอีก4เม็ด
เตาไหนเตาไหนเสร็จละขโมยเลเวล
ถือว่า part นี้สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งหมู
ใช่ได้ทั้งเพชร
ครับอันนี้ก่อน
ใช่กล้วยทอด2ถุง ยอดไปบอย
เบย
เอาถ่านมาเพิ่มก่อนเดี๋ยว
มันโดดไม่ได้หรอกมันตัวสูงได้ไม่มาก
เอาถ่านที่ผมไม่นี่ มันเยอะเกิน
เนี่ย
มันเยอะเกินที่ผม
โอเค
ยัดใส่เตาละ
แล้วก็จะทำ
แล้วกัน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 
ก็
แล้วก็
<laughs> ผมว่าเราควรไปนอนเลย
พี่ไล่มนอยู่ ไล่มนอยู่ไล่มนอยู่ เมื่อกี้ไล่มน
ลากซะยาวเลย
เฮ้ยใครตีวะ
ใครเขาตีกันเอ้ยเอ้ยใครตีวะ
ตีอ่ะตีอ่ะ
อ้าอย่าลืมดิพวกหมา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หมู่
ถือขู่เฉย
ดีดีกว่า ดีดีกว่าแน่จริงออกมาเซ่
โอเคผม เฮ้ยทำไมต้นไม้ไม่โตได้อะเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
มาตัวได้
เฮ้ยงง
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
มันไม่มีใครปักต้นไม้อยู่ในนี้นะ
เองอันนั้นนะพี่
มันโตเร็วจังวะ
มัน
โคตรเท
พื้นที่อุด่มสมบูรณ์นี่พี่
เป็นไงพี่ให้ไดโนเสาร์มีต้นไม้อยู่ในคอก
เออดีมากดีมากดูแบบ ไม่เหงาไม่เหงา
มีต้นไม้เป็นเพื่อนนะ
เฮ้ยถือว่าพันนี้เราประสบความสำเร็จครับผม
ครับเราคราฟไดโนเสาร์ได้
นะใครนะครับผมจะเข้าไปถ่ายรูปเชิญนะผมจ่ายเงินด้วย
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
ผมถ่ายรูปทำปกเลยครับผม
<laughs>
ใครไม่รู้
เฮ้ยเราต้องเพิ่มความหรูให้ต้นไม้หน่อย
ของนิดหน่อย เออเอา
ทำอะไร
เราต้องไอ้นี่ครับเดี๋ยว
อะไรไปใส่แก ฮะฮะอาทำอะไรอะจะทำอะไร
ดูนะแปะแค่นั้นแหละจบ
เออ โอ้
เฮ้ยไปออกเถอะไป
มามามาเดินออกเดินออก
ไม่ให้แสงสว่างไดโนเสาร์ไงมันจะได้แบบกลางคืนมันจะได้แบบไม่เหงา
อ๋อ
ไดโนเสาร์มันขี้ขลาดตาขาว
เออ ก็
คิดได้เนอะ
เออ <laughs> ก็เออ
เหนื่อย
สร้างน้ำใช่ไหมพี่โบ๊ท
ใช่ใช่น้
แอ่งน้ำ
ผมนี่ปวดหัวเลย
ำ
ขอดูหน่อยครับ
อ๋อปวดหัว
ไม่ให้ดูครับ
ขอดูหน่อยครับ
อืม
ไม่ให้ดูครับ
อืม อุ้ยชนปุ๊บแม่งขู่เลย ขอโทษได้ปะล่ะ
เฮ้ยเอาไงวะแสบเอาไงวะ
แม่งกัดไดโนเสาร์แล้ว
โคตรโหดเลย
กินไหมกินไหมกินไหมอ่ะอ้ำสเต็ก
<laughs>
เอาไม่กินเหรอไม่กินเหรอ
เอาแล้วใครตีญาติออกหมดอ่ะอย่าดิปล่อยให้เป็นธรรมชาติปล่อยให้เป็นธรรมชาติเออ
อ่าพี่
มากินน้ำไหมลูก นี่น้ำมีสเต็กด้วยนะ
แล้วมันไปแอบในพุ่มเลยนะเหมือนมันกลัว
นี่ผมจะคิดชื่
มันกลัวกลัว
กลัวไอ้ป้อง
อตอนให้ตอนนิบกับเนื้อชิ้นใหญ่ กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนิบ
มึงไปดูโดเรมอนไปดูโดเรมอนในห้อง
<laughs>
ไปดูด่วนเลย
โอ้ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้พี่
โอ้โห
ใช่ไหมนิบ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ ไอ้นี่เลยอะ ไฟฉายย่อส่วนไฟฉายขยายส่วนไปเลย
<laughs>
โอ้โห
เอาทุกตอนเลยไหม
แสดงว่าพี่ไม่เคยอ่านนิทานหมากับชิ้นเนื้อชิ้นโตแน่เลย
โอ้ไปเลยครับผม โอ้โห
มาเดินเข้าเดินออก
เหนื่อยใจนะครับ
เหนื่อยใจว่ะโอ้พี่โบ๊ทนี่แม่งแย่ว่ะ
เนี่ยฮะ
<laughs>
พี่โบ๊ทเอากูผิดซะงั้นจากคนงงกลายเป็นควายงงเลยทีนี้
เอาละครับผมมาจบคลิปกันดีกว่านะครับผมนะครับก็อย่าลืมนะผมกดไลค์ครับ subscribe นะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผม
เคลียร์เคลียร์ เอาวางไว้
และอย่าลืมไปติดตามนะผมช่องด้านล่างของพวกช่องป้องช่องนี้แล้วก็ช่องเฟิร์สด้วยนะครับผม
ใช่ yes
อู
ครับ
นะ
บาบา
ผม
ทุกคนนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับทุกคนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อให้ทุกคนดูอีกนะครับผมโอเค
อูบาบา
นิบ
แค่คนละไลค์นะครับผม
อ่า
น้องๆต้องการนิบน้องต้องการพลังนั้น
คนละแชร์ นะครับผมหรือว่าคนละเมนเนี่ยก็ทำให้พวกเรามีกำลังใจแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องจากกันอยู่ตรงนี้สวัสดีผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนิบ
อูบาบา สวัสดีครับ
พลังแล้วนิบพลัง
อ่าฮะ
นั่นแหละ
เออโอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่
Running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said.